これよりスティールボールランレースの開会を宣言する。
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Warner Brother Anime Japan ได้ทำการปล่อย trailer ตัวแรกของอนิเมะ Steel Ball Run ซึ่งได้สร้างความตื่นตาและความคาดหวังจากแฟนๆทั่วโลกอย่างยิ่ง ทำความรู้จักกันสักหน่อย สตีลบอลรัน คือผลงานการ reboot จักรวาลโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษของอาจารย์ฮิโรฮิโกะอารากิ ซึ่งในภายหลังก็ได้ถูกนับรวมเป็นภาคที่ เจ็ด ของซีรีส์ โดยที่ผ่านมาผมได้ทำคลิปแนะนำตัวละคร วิเคราะห์เนื้อหาเจาะลึกไอเทมและศาสตร์พลังวิเศษของมังงะเรื่องนี้ไปแล้วฉะนั้นในวันนี้ผมจะนำพาทุกท่านไปเจาะลึกข้อมูล การแข่งขันขี่ม้าข้ามทวีปครั้งแรกแห่งมวลมนุษยชาติอาจเป็น setting พื้นหลังหลักของมังงะ สตีลบอลรัน กระผม Monsieur Owlman ขอนำเสนอ สตีลบอลรัน เรซ สตีลบอลรัน เรซ คือการแข่งขันขี่ม้าข้ามทวีปที่จัดขึ้นณประเทศอเมริกาปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ โดยโปรโมเตอร์ชื่อดังสตีเฟนสตีล มีจุดเริ่มต้นที่ซานดิเอโกบีชริมชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก ไปจนถึงนครนิวยอร์กอันเป็นเส้นชัย ในระยะทางรวม หกพัน กิโลเมตร มีเงินรางวัลสูงสุด ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ และมีนักผจญภัยสุดแกร่งเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า สามพันหกร้อย คน เอาล่ะครับ ตอนนี้เราได้อยู่กับคุณสตีเฟนสตีล โปรโมเตอร์ผู้จัดรายการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้างั้นขอสอบถามอันดับแรกก่อนเลยว่า การแข่งขันครั้งนี้มีที่มาอย่างไร คุณได้ไอเดียอะไรถึงจัดการแข่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ ครับผมขอขอบคุณสำหรับคำถาม ถ้าจะให้เล่าต้องย้อนกลับไปในสมัยผมยังหนุ่ม ตอนอายุ สิบหก ปี ผมได้เข้าร่วมกับกองทหารม้า แต่ก็โชคร้ายที่ผมไม่เคยได้ออกไปรบเลยสักครั้ง เพราะเป็นไทฟอยด์จากอาหารที่แม่ครัวทำมาไม่สะอาด ซึ่งผมต้องรักษาตัวอยู่ในเกาะห่างไกลเป็นเวลากว่าสองปีหลังจากนั้นผมก็ออกจากกองทหารม้าและเร่ร่อนทำงานไปเรื่อยครับ ผมเคยเป็นดาวเด่นในคณะละครสัตว์ เคยเป็นนักมวยรุ่นเฮฟวีเวท แต่พอผมปฏิเสธที่จะล้มมวยในการแข่งนัดหนึ่ง ผมจึงถูกตามไล่ล่าจนต้องหนีออกนอกประเทศ และกลับมาที่นี่อีกครั้งในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนนั้นผมได้ประกาศตามหาไดโนเสาร์ที่คอสตาริกา ทำให้ยอดขายหนังสือพิมพ์ East and West พุ่งทะลุเป็นสองเท่า และนั่นก็คงเป็นก้าวแรกที่ผมมาทำงานเป็นโปรโมเตอร์รายการที่ผมเป็นโปรโมเตอร์ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยนะ ทั้งปฏิบัติการจับมนุษย์หิมะเป็นๆในเทือกเขาร็อกกี้ ตะเวนล่าหาปลาถ้ำสามขา ทีมสำรวจเพนกวินสูง ยี่สิบ เมตร ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งมีคนเอาลิงมาโกนขนจนเกลี้ยงแล้วเอาไปลงหนังสือพิมพ์ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว มันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพที่ใครๆก็รู้ แต่มันกลับส่งผลให้ผู้คนตั้งแง่ในรายการที่ผมจะทำไปด้วย พวกเขาหาว่าผมเป็นคนต้มตุ๋นหลอกลวง ไม่มีใครเชื่อผม จนสุดท้าย ผมต้องขายคฤหาสน์และสินทรัพย์ทั้งหมดเพื่อจ่ายหนี้สินจนแทบสิ้นเนื้อประดาตัว แต่ผมก็ยังไม่ล้มเลิก วินาทีนั้นผมนึกถึงความฝันในวัยหนุ่ม สมัยอยู่กองทหารมาว่า ผมไม่เคยได้ขี่ม้าระยะไกลเลย เพราะงั้นผมจึงเกิดไอเดีย อยากจัดรายการแข่งขันขี่ม้าระยะไกล แต่ด้วยความที่เครดิตของผมเป็นศูนย์ จึงไม่มีใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้ ผมได้แต่เมาเร่ร่อนนอนกลางถนนไปวันๆ จนกระทั่ง ผมได้เจอกับเด็กสาวคนหนึ่ง เธอบอกให้ผมจัดแข่งขี่ม้าข้ามทวีปอเมริกาเหนือให้ยิ่งใหญ่ไปเลย ตอนแรกผมไม่ได้สนใจเรื่องคำพูดเพ้อเจ้อของเด็กคนนั้น แต่ต่อมาผมได้ไปมีเรื่องกับคนในร้านเหล้าตามประสาพวกขี้เมาทว่าคนที่ผมไปมีเรื่องด้วยนั้นเป็นคนของหนังสือพิมพ์ East and West และขณะเมาอยู่ผมก็คงเผลอพล่ามเรื่อง แข่งขี่ม้าข้ามทวีปจากคำพูดของเด็กสาวโดยไม่รู้ตัว แต่พวกเขาสนใจและตกลงจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ ชีวิตผมพลิกกลับตาลปัตรทันที มีบริษัทชั้นนำกว่า ยี่สิบ บริษัทจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ และมีกำหนดแข่งในอีก สอง ปีต่อมา ในตอนนั้นเองที่ผมนึกถึงเด็กสาวในวันนั้น นี่ต้องเป็นลิขิตสวรรค์ที่ทำให้เราได้พบกันแน่ เพราะงั้นผมจึงได้ตามหาเธอ เพื่อที่จะกล่าวขอบคุณเธอที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ จนในที่สุด ผมก็ตามสืบจนหาที่อยู่ของเธอพบ เธอมีชื่อว่าลูซี่แพดเดนตัน และบ้านของเธอกำลังมีหนี้สินกับพวกมาเฟียอยู่ ผมจึงเสนอตัวที่จะช่วยพวกเขา ด้วยการรับลูซี่มาเป็นภรรยา ใช้ชื่อว่าลูซี่สตีล ปกป้องเธอจากพวกมาเฟีย นี่เป็นจุดกำเนิดการแข่งขันสตีลบอลรันครับ โอ้ ต้องขอขอบคุณคุณสตีลสำหรับเรื่องราวสุดแสนแฟนตาซีนะครับ ในส่วนต่อไปเราจะนำพาทุกท่านไปสู่รายละเอียดและกฎกติกาการแข่งขันนะครับ ก่อนอื่นต้องพูดถึงสปอนเซอร์หลักการแข่งขัน การแข่งขันสตีลบอลรันได้รับการสนับสนุนโดย บริษัทหนังสือพิมพ์ East and West Tribune โรงแรมซานดิเอโกบีชและโรงแรมต่างๆบนเส้นทางการแข่งขัน บริษัทผลิตเนื้อ บี แอนด์ ซี บริษัทผู้ผลิตปืนวินเชสเตอร์ บริษัททางรถไฟภาคพื้นทวีปฮอริซอนทัล บริษัทน้ำมันสปีดวากอน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การสนับสนุนจากรัฐบาลสหรัฐ ท่านประธานาธิบดีฟันนี่วาเลนไทน์ซึ่งหากขาดการสนับสนุนจากท่าน การแข่งขันนี้ก็คงไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีอีกครั้งนะครับ มาที่กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องจ่ายค่าสมัคร หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ฟังดูเหมือนแพงมากเมื่อเทียบวันนี้ คือเงินเดือนทั้งเดือนของกรรมกรแรงงาน แต่เงินค่าสมัครส่วนนี้จะนำไปช่วยดูแล สวัสดิการต่างๆของผู้เข้าร่วมการแข่งขัน ตั้งแต่ค่าเดินทางกลับบ้าน ค่ารักษาพยาบาล และค่าอาหาร ผู้เข้าร่วมการแข่งขันจะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ไม่จำกัดสัญชาติ เชื้อชาติ เพศ จะเป็นมืออาชีพหรือมือสมัครเล่นก็เข้าร่วมได้และไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้ม้าในการแข่งขันเท่านั้น ผู้เข้าแข่งขันสามารถใช้ยานพาหนะได้ทุกชนิด รวมไปถึงรถยนต์ก็ใช้ได้ด้วย เพียงแต่มีเงื่อนไขว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนม้าหรือยานพาหนะระหว่างการแข่งขันได้ หากฝ่าฝืนจะต้องถูกปรับแพ้ รวมทั้งที่ว่าเส้นทางการแข่งขันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีการสำรวจ ด้วยการแข่งขันระยะไกลทำให้ผู้เข้าแข่งขัน ต้องนอนค้างแรมในทุ่งรกร้างที่มีทั้งสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์มีพิษ ซึ่งผู้เข้าแข่งขันจำต้องปกป้องตัวเอง ดังนั้นจึงได้อนุญาตให้ผู้เข้าแข่งขัน สามารถพกพาอาวุธสำหรับป้องกันตัวได้ หากไม่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรม หรือการกระทำโดยเจตนาทำร้ายผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ ทางกรรมการก็จะไม่เข้าไปแทรกแซงการกระทำที่ฝ่าฝืนข้อห้ามนี้ ผู้เข้าแข่งขันจะถูกตัดสิทธิ์ทันที และดำเนินความผิดตามกฎหมาย สนามการแข่งขันสตีลบอลรันคือพื้นดินอเมริกาเหนือจากซานดิเอโกไปนครนิวยอร์กรวมระยะทางทั้งสิ้น หกพัน กิโลเมตร โดยในเส้นทางการแข่งขันจะมีจุด checkpoint เพื่อตรวจสอบอันดับเวลาในการวิ่ง รวมไปถึงสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลอย่างการสับเปลี่ยนม้า ซึ่งเราจะเรียกการแข่งขันแต่ละสนามก่อนจะไปถึงจุด checkpoint ว่า stage โดยจะมีทั้งสิ้น เก้า stage การตัดสินผู้ชนะในการแข่งขันก็คือ คะแนนรวมทั้งหมดที่ผู้เข้าแข่งขันได้รับในแต่ละ stage โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อคะแนนที่ได้ก็คือ อันดับที่เข้าเส้นชัยในแต่ละ stage และเวลา ตารางคะแนนของแต่ละอันดับผู้ที่เข้าเส้นชัยมีดังนี้ และทางนี้ผู้ชนะเลิศใน stage การแข่งขัน นอกจากจะได้รับคะแนนสูงสุดแล้ว ยังจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ และ bonus time หนึ่งชั่วโมง โดย bonus time จะเป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่สร้างความได้เปรียบให้กับผู้เข้าแข่งขัน สมมุติว่าการแข่งขันไปถึงนครนิวยอร์กสิ้นสุดลง คะแนนรวมของอันดับหนึ่งและอันดับสองมีเท่ากัน เวลารวมทั้งหมดที่ใช้ในการแข่งก็มีเท่ากัน แต่ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองมี bonus time หนึ่งชั่วโมง เมื่อนำ bonus time ไปหักลบกับเวลาทั้งหมด ก็จะเท่ากับว่าผู้เข้าแข่งขันคนที่สองเป็นผู้ชนะเลิศ ดังนั้นผู้เข้าแข่งขันจะต้องใคร่ครวญอย่างรอบคอบว่าจะเร่งความเร็วเพื่อให้ได้ bonus time สร้างความได้เปรียบ หรือจะถนอมกำลังเพื่อให้สามารถเข้าเส้นชัยได้อย่างสวัสดิภาพ จากนี้ผมจะนำพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ stage ทั้งเก้าในการแข่งขันสตีลบอลรัน stage ที่ หนึ่ง จากซานดิเอโกบีชไปที่โบสถ์ซานตามาเรียโนเวลา เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลา สิบ นาฬิการะยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน เมตร รายละเอียดสนาม ใน stage นี้มีอุปสรรคเป็นทางคดเคี้ยวเนินลาดขึ้นสูง ห้าสิบ เมตร และเนินลาดลงเป็นป่ารกชัน อีกทั้งต้องวิ่งบนเส้นทางผ่านทุ่งปศุสัตว์ร้างก่อนจะไปถึงเส้นชัย stage ที่ สอง จากโบสถ์ซานตามาเรียโนเวลาไปที่โมนิวเมนต์วัลเล่เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลา สิบ นาฬิการะยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ใน stage นี้เป็นหนึ่งในสนามแข่งที่มีระยะทางที่ยาวและยากมาก ผู้เข้าแข่งขันจะต้องวิ่งผ่านเส้นทางบนทะเลทรายอาริโซนาที่ร้อนระอุ ซึ่งถึงแม้ผู้เข้าแข่งขันจะสามารถเลือกเส้นทางได้อย่างอิสระเพื่อเข้าเส้นชัย แต่จะมีข้อบังคับที่ทุกคนต้องผ่านจุด checkpoint หนึ่งจุดที่กำหนดไว้ stage ที่ สาม จากโมนิวเมนต์วัลเล่ไปที่แคนยอนซิตี้ เริ่มต้นวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่ นาที ระยะทางรวมทั้งหมด ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร ใน stage นี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่านเส้นทางในเทือกเขาล็อกกี้ที่สลับซับซ้อน ซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าดุร้าย เมื่อพ้นเขตเทือกเขามาแล้ว ก็จะต้องวิ่งผ่านทุ่งหญ้า ซึ่งมีทะเลสาบลึก สองจุดสอง เมตร คั่นทางก่อนเข้าเส้นชัย Stage ที่ สี่ จากแคนยอนซิตี้ไปที่แคนซัสซิตี้เริ่มต้นวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณตีสามสิบห้านาทีระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใน stage นี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องผ่านเส้นทางบนทุ่งหญ้ารกร้างด้วยระยะทางที่ยาวมากทำให้ปัจจัยตัดสินผลแพ้ชนะวัดกันที่ความอึดถึกทนมากกว่าความเร็ว stage ที่ ห้า จากแคนซัสซิตี้ไปที่ชิคาโก เริ่มต้นวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีระยะทางรวมทั้งหมด เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ใน stage นี้มีระยะทางที่สั้น อุปสรรคเพียงหนึ่งเดียวคือ แม่น้ำมิสซิสซิปปีที่คั่นขวางตัดผ่านเส้นทางการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันจึงจำเป็นต้องหาทางข้ามแม่น้ำด้วยตัวเอง stage ที่ หก จากชิคาโก ไปที่แมคคิโนซิตี้ เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีระยะทางรวมทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร อุปสรรคใน stage นี้คือ สนามแข่งอยู่ทางเหนือสุดของทวีป ผู้เข้าแข่งขันต้องรับมือกับเขตทุนดราที่มีสภาพภูมิอากาศหนาวเย็น อีกทั้งหิมะอาจบดบังรอยแยกบนพื้นดิน ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อนักแข่งที่วิ่งด้วยความเร็วสูง stage ที่ เจ็ด จากแมคคิโนซิตี้ไปที่ฟิลาเดลเฟีย เริ่มต้นวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณ เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีระยะทางรวมทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร stage นี้เป็นสนามแข่งที่มีระยะทางยาวมากที่สุด ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมุ่งหน้าไปทางตะวันออกเฉียงใต้ สู่เบนจามินแฟรงกินพาธเวย์อันเก่าแก่ของเมืองฟิลาเดลเฟีย โดยจะเลี้ยวอ้อมทะเลสาบอีรีไปด้วย ภูมิประเทศจะมีความคล้ายคลึงกับที่ราบใน stage ที่ สี่ และ stage ที่ ห้า stage ที่ แปด จากฟิลาเดลเฟียไปที่ยูเนียนบีชเริ่มต้นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเดินทางผ่านทุ่งนาในรัฐนิวเจอร์ซีย์ สนามแข่งนี้ค่อนข้างสั้นและตรงไปตรงมา อุปสรรคไม่เยอะ เมื่อสิ้นสุด stage นี้ ผู้เข้าแข่งขันจะต้องลงเรือข้ามฟากไปยัง stage สุดท้าย stage ที่ เก้า จากจูเนียนบีชไปที่โบทินิตี้ เริ่มต้น สิบแปด มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกาสองนาที ระยะทางรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพัน เมตร ผู้เข้าแข่งขันจะต้องลงจากเรือคุ้มกันทีละคน มุ่งหน้าขึ้นเหนือจากเกาะโคนีไปยังแมนฮัตตัน หลังจากข้ามสะพานบรุกลินแล้ว ก็ตรงไปยังเส้นชัยโบทินิตี้ ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน นอกจากเงินรางวัล ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ก็ยังจะได้รับถ้วยรางวัลสตีลบอลรัน รางวัลผู้ถือหุ้นการรถไฟสายข้ามทวีป รางวัลหนังสือพิมพ์โฮไลซอน รางวัลสมาคมจ็อกกี้อเมริกา รางวัลพัฒนาสายพันธุ์ผัก และรางวัลแคตตาล็อกโฆษณา ผู้เข้าแข่งขันสตีลบอลรันมีจำนวนทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยห้าสิบสอง คน ซึ่งทางคุณอาวชีผู้กล่าวอ้างว่าเป็นกูรูด้านการแข่งม้า แต่จริงๆแม่งโม้ทั้งเพได้จัด list รายชื่อนักแข่งตัวเต็งที่น่าสนใจ และวิเคราะห์สไตล์การแข่งขันมาให้ เช่นนั้นขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับนักแข่งตัวเต็งในการแข่งขันครั้งนี้ คนแรกไจโรเซเปลีอายุ ยี่สิบสี่ ปี มาจากราชอาณาจักรเนอาโปลิส ไม่เคยมีประวัติการแข่งขันขี่ม้า และข้อมูลส่วนตัวของเขาก็มีค่อนข้างน้อย เขามาพร้อมกับม้าคู่ใจวอลคิลี่ อายุ สี่ ปี เป็นม้าสายพันธุ์ออสเตรเลียสต็อก มีความพิเศษคือความอึดและความทนทาน ข้อมูลจากคุณอัลชีบอกว่าสไตล์การแข่งของเขาเป็นม้าวิ่งนำที่เน้นการบุกดุดัน พยายามวิ่งทิ้งห่างจากคู่แข่งคนอื่นๆ อีกทั้งตัวเขายังมีศาสตร์แห่งการหมุนศาสตร์วิชาลับของตระกูลที่มาช่วยเสริม สร้างความได้เปรียบจากผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆ คนที่สองโจนี่โจสตาร์อายุ สิบแปด ปี นักแข่งจากอเมริกา ครอบครัวโจสตาร์เชี่ยวชาญเรื่องการขี่ม้า พ่อของเขาจอโจสตาร์รุ่นที่สองเป็นผู้ฝึกม้ามากฝีมือ และตัวโจนี่เริ่มขี่ม้าครั้งแรกเมื่ออายุ ห้า ขวบ จากนั้นโจนี่ชนะเลิศในการแข่งเคนตักกี้ดาร์บี้เมื่ออายุ สิบหก ปี ถือเป็นการเดบิวต์เปิดตัวจ็อกกี้อัจฉริยะโจนี่โจสตาร์ทว่าหลังจากนั้นเขาประสบข่าวเคราะห์ถูกยิงทำให้ขาทั้งสองข้างพิการขยับเขยื้อนไม่ได้ บางทีการที่เขาเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ อาจจะเป็นตำนานบทใหม่การหวนคืนของจ็อกกี้อัจฉริยะก็เป็นได้ โจนี่มาพร้อมกับม้าคู่ใจสโลแดนเซอร์เป็นม้าสายพันธุ์แอปพาลูซาอายุ สิบเอ็ด ปี สไตล์การแข่งของโจนี่ โจนี่เป็นนักแข่งที่มีความใจเย็น วางแผนการวิ่งอย่างรอบคอบ เขาจะวิ่งบนเส้นทางที่ปลอดภัยไม่เสี่ยงขึ้นนำต้นเกม รักษาระยะห่างให้คงที่ และเร่งสปีดจนคว้าชัยในช่วงท้ายเกม คนที่สาม เดียโก้แบรนโด หรือดีโอ อายุ ยี่สิบ ปี นักแข่งจากอังกฤษ เจ้าชายแห่งวงการขี่ม้าอังกฤษที่กวาดรางวัลมานับครั้งไม่ถ้วน เขามีวัยเด็กที่แร้นแค้น ใช้ชีวิตภายใต้การดูแลของเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์แห่งหนึ่ง แต่เนื่องด้วยเขามีพรสวรรค์เข้ากันได้ดีกับม้า ไม่ว่าจะเป็นม้าพยศขนาดไหนก็ยอมโอนอ่อนต่อเขา เขาใช้พรสวรรค์ในด้านนี้ไต่เต้าขึ้นมาเป็นเจ้าชายแห่งวงการขี่ม้าอังกฤษดังปัจจุบัน ม้าคู่ใจของเขามีชื่อว่าซิลเวอร์บุลเลตอายุ สี่ ปี เป็นม้าสายพันธุ์อาราเบียนสไตล์การแข่งของเขาเป็นม้าวิ่งขึ้นนำสมกับเป็นดีโอ ผู้มีความทะเยอทะยานไม่ยอมตามหลังใคร ตัวเขามีทั้งพรสวรรค์และเทคนิคแพรวๆ เขาสามารถจับจังหวะการหายใจของม้า รวมไปถึงใช้เวลาเพียงเล็กน้อย ในการศึกษาอุปนิสัยของม้าคู่แข่ง และเล่นงานจุดอ่อนตรงนั้นสร้างความได้เปรียบ คนที่สี่ Mountain Tim อายุ สามสิบเอ็ด ปี นักแข่งจากอเมริกา ประวัติการแข่งขันไม่ปรากฏแน่ชัด แต่เขาไปทั้งคาวบอยและนักล่าค่าหัว ทุกๆ ปี เขาจะต้อนวัวรวม สามพัน ตัว เดินทางผ่านทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์รวม สี่พัน กิโลเมตร อีกทั้งเขายังเป็นคนมหัศจรรย์ ที่เมื่อเดินผ่านม้ายังต้องยอมก้มหัวให้ ม้าคู่ใจที่ใช้ลงแข่งของเขามีชื่อว่า Ghost Rider in the Sky อายุ ห้า ปี เป็นม้าสายพันธุ์มัสแตง เนื่องด้วยเขาไม่ได้มีบันทึกการแข่งขันขี่ม้าอย่างเป็นทางการ ทำให้ไม่สามารถวิเคราะห์สไตล์การแข่งขันของเขาได้อย่างแน่ชัด แต่คาดคะเนจากความเป็นคาวบอยของเขาที่ต้องเดินทางไกลสม่ำเสมอ อาจเป็นไปได้ว่าตัวเขาน่าจะถนัดในการแข่งขันด้วยระยะทางไกล มากกว่าระยะทางสั้นก็เป็นได้ คนที่ห้าแซนแมนอายุสิบแปดปีเป็นชายชนเผ่าพื้นเมืองเราไม่มีประวัติการแข่งหรือประวัติส่วนตัวของเขาแม้แต่น้อยหรือกระทั่งม้าที่ใช้ลงแข่งก็ยังไม่มีเขามาด้วยความตั้งใจว่าจะพิชิตการแข่งขันข้ามทวีปโดยกำลังขาของตนได้ยินมาว่าเขามีเทคนิคการวิ่งแบบพิเศษที่ทำให้วิ่งให้ได้ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวอีกทั้งในการแข่งยังมีสนามที่เป็นทะเลทรายอันเปรียบเสมือนสนามหลังบ้านของเขาไม่แน่ว่าแซมแมนผู้นี้อาจบรรลุความตั้งใจพิชิตการแข่งครั้งนี้ก็เป็นได้ นอกจากตัวเต็งทั้งห้าแล้วเราก็ยังมีนักแข่งคนอื่นที่น่าจับตามองเช่นกันอย่างโพโกโลโกชายหนุ่มผิวดำจากรัฐจอร์เจียผู้มาพร้อมกับโชคดอทคานนักฝึกม้าชื่อดังจากทางตะวันออกฮอตแผนนักแข่ง no name แต่ก็มีความสามารถที่น่าสนใจไม่น้อยและฮิงาชิกาตะโนริสุเกะนักขี่ม้าจากแดนอาทิตย์อุทัย การแข่งขัน Steel Ball Run ไม่ใช่เพียงการแข่งขันขี่ม้าแต่เป็น survival game ที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องมีความทรหดอดทนความเฉลียวฉลาดไหวพริบในการนำพาตนไปสู่เส้นชัยให้ได้ซึ่งการแข่งขันนี้จะมันดุเดือดขนาดไหนและผลออกมาจะเป็นอย่างไรพวกเรามารอติดตามรับชมไปพร้อมกันนะครับ สำหรับวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปสวัสดีครับ